คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยฮานอยกันต่อ หวยฮานอยพิเศษเมื่อวานออก 644 53 644 53 พิเศษ เข้าตัวฟันที่53 53 ถูก ปกติออก 179 98 179 98 มาเด่นที่เลข8ส่วนเลข9ไม่มี VIP ออก75598 75598 เข้าที่เลข8เข้าที่เลข5นี่เข้าแต่ตัวเด่นนะครับ มาดูงวดวันที่31 มกราคมหวยฮานอย 31/1/66 ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับ KN 78999 วางให้ทุกหุ้นทุกหวย มาดูเลขเด่นงวดวันที่31 มกราคม เลขเด่นของเราได้เลข3เลข4เลข2เลข8เลข6เลข9ฟันเด่นให้ไปที่ เลข3เลข4นี่คือเด่นสุดๆแล้วนะครับ จับคู่เด่น4ชุด 3 2 3 8 3 2 3 8 4 2 4 8ฟันเด่นให้4ชุดนะครับ พาไปตาม3ฮานอยได้เลย แต่เน้นฮานอยปกติ เมื่อวานนี้ไปเข้าฮานอยพิเศษ ส่วนตัวรอง 36 39 36 39 46 49 46 49ใครจะตามแต่เด่นก็ได้ หรือว่าใครไม่มั่นใจก็ตามตัวรองก็ได้นะครับ ถ้าจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้มีให้ทุกหุ้นทุกหวย ทุกวัน สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย